สวัสดีครับ อยู่กับผม Yongbuilding นะครับ วันนี้จะได้ส่งงานแล้วงาน renovate บ้านที่คลองสามนะครับ ที่นี่ อี พี ที่สี่นะครับ เป็น อี พี สุดท้ายสำหรับที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานกัน วันนี้ก็เรียบร้อยเกือบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เหลืออีกนิดนึงนะครับ ที่เป็นแบบงานสีเล็กๆน้อยๆแล้วก็งานยาแนวนะครับ พร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ defect ก็เหลือประมาณ สองสาม จุดแล้วนะครับพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเป็นยังไง เป็นโรงรถนะครับกำลังเคลียร์ทำความสะอาดโรงรถก็ปูกระเบื้องอะไรเรียบร้อยหมดแล้วภายในจากที่ของเดิมแบบเละๆเลยนะจำได้ไหมวันนั้นที่มีพวกกองขยะมีอะไรอยู่ตรงนี้แล้วก็พื้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็บ้านแบบเก่าแล้วก็โทรมมากอันนี้เปลี่ยนเป็นใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรอบๆกันก่อนดีกว่าดูโครงหลังคาอันนี้โครงหลังคาเมทัลชีทนะครับ พี ยู โฟมแล้วก็เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์แล้วก็เดินไฟด้วยนะครับนี่เป็นไฟแบบสวยเลยไฟสีขาวนะครับอันนี้ก็มีไฮไลท์ข้างหน้าด้วยนะครับเป็นไฟแบบไฟเสาเนาะไฟกิ่งนี่อันนี้ก็เป็นระดับเดียวยาวมาถึงข้างหลังเลยครับรางน้ำเหมือนเดิมนะครับรางน้ำเป็นแบบสแตนเลสสวยงามเลยไม่เป็นสนิมอายุการใช้งานก็จะนานกว่าตัวสังกะสีหน่อยนะครับนี่วันนั้นที่เดินมาบอกว่าเปลี่ยนกระจกแล้วจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับงานเปลี่ยนอลูมิเนียมเข้ามาเรียบร้อยแล้วเฟรมไม้นะครับเฟรมไม้ทั้งหมดเนี่ยถูกตัดออกไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นงานเฟรมกระจกแทนนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยนี่ใสๆเลยใสกิ้งเลยนะครับ อ่า แล้วก็เราติดตั้งนะครับปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับท่อเมนนะครับของเก่ามันสูญหายไปแล้วนะครับเพราะว่าบ้านบ้านที่เนี่ยประมาณ สามสิบ ปีแล้ว อันนี้เราเดินท่อเมนมาใหม่มาเข้าถังตัวนี้นะครับนี่ฐานแท้งปั๊มน้ำอะไรก็เดินเรียบร้อยหมดแล้ว ข้างในเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้เราขอเก็บบันไดไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวหายรอขนกลับนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นของที่รอที่เราจะขนกลับบ้านแล้วข้างในสวยเลยเป็นสีครีมนะครับแล้วก็ไฟ warm white นะครับตัดขอบกับพวกรางไฟสีดำนะครับเพดานตัวนี้มันเป็นเพดานที่แบบเป็นพื้นชั้นบนแล้วนะครับเราไม่อยากเพิ่มฝ้าถ้าเราเพิ่มฝ้าไปอ่ะห้องมันก็จะเตี้ยอันนี้ก็เลยเดินไฟให้ลูกค้าแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นลายเส้นตัดขอบดูแล้วมันแบบมีมิติมีเส้นสายมีตัดขอบมันไม่จืดเนาะก็จะลิงก์กันกับไอตัวอลูมิเนียมครับอันนี้รางคอมนะรางคอมเรามาทำสีรางคอมทำสีแล้วก็เดินไฟให้รอบเลยก็สวยงามตามที่ลูกค้าเห็นเลยตอนแรกที่แบบโอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยตอนนี้ก็ขายได้เลยดีกว่านะครับลูกค้าจะทำทำเอาไว้ให้คนเช่าแล้วก็เก็บไว้นะครับสภาพนี้คือเอาลูกค้าสามารถเอาไปรีขายได้เลยนะครับอ่ะแล้วมาดูห้องน้ำกันก่อนที่จะไปถึงห้องครัวห้องครัวสวยมากเดี๋ยวไปให้ดูห้องน้ำก่อนนี่ห้องน้ำเราเรียบร้อยนะครับระบบน้ำไหลปกตินะครับเปิดปั๊มได้ล้างมือได้อ่านะครับกระจกที่แขวนผ้าฝักบัวนะครับ ระบบปั๊มมาแล้วน้ำแรงนี่บ้านสามสิบปีนะเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย นี่นะครับน้ำแรงใช้ได้ฉีดได้เลย ครับ เราทำระบบให้ลูกค้าใหม่ระบบเก่ามันพังหมดละทั้งระบบน้ำดีน้ำเสียนะครับเราก็จัดการให้ลูกค้าใหม่ นะครับไปดูห้องครัวนี่อันนี้จะเป็นแบบเดินเข้ามาถึงห้องครัวได้เลยนะครับอ่าห้องครัวก็ง่ายๆนะครับที่นี่ติดซิงค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเตาวางข้างบนนะครับหน้าบานลูกค้าก็ไม่อยากใส่เยอะใส่เฉพาะเท่าที่จำเป็นเพราะว่าเขากลัวบ้านมันอับเพราะว่าบ้านมันเก่าแล้วนะครับด้านนี้ก็มีงานต่อเติมด้านหลังก็มีงานต่อเติมนะครับกำแพงนะครับเราก็ยังใช้กำแพงเดิมลูกค้าได้อย่างที่บอกว่ามันทรุดตัวคงที่แล้วเนาะที่นี่มันสามสิบปีมันไม่ทรุดแล้วนะครับแล้วก็เก็บสีนะครับลูกค้าก็ประหยัดงบกำแพงตัวนี้ไปอีกเคาน์เตอร์ของเดิมเราก็แค่ลอกกระเบื้องเดิมเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ไม่ต้องหล่อใหม่นะครับมันก็เปลืองงบเพิ่มอีกแต่อันนี้เราก็จัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยอ่าด้านนี้ก็มีประตูออกข้างๆด้วยนะครับนี่ ปิดนิดนึงนี่แหละงานที่เราจะต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับก็จะเตรียมไว้สำหรับแอร์ลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้าอาจจะติดแอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินสายแอร์เบอร์สี่ไว้รอให้ลูกค้านะครับกระจกอลูมิเนียมก็เปิดเข้าไปห้องข้างในได้นะครับเวลาเราอยู่ในครัวนะครับมองทะลุทำให้บ้านดูโปร่งขึ้นเยอะเลยนะครับดูดิดูสีตรงนี้ดิสวยมากเลยอะแบบว่ามีโต๊ะกินข้าวแล้วก็โต๊ะวางทีวีอย่างเงี้ยครับก็อยู่ได้สบายเลยเดี๋ยวผมจะขึ้น tie-in อันเก่าให้ดูนะครับว่าสภาพเดิมที่เรามาถ่ายตอนแรกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูข้างบนกันตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะบันไดเป็นไม้ยางพาราประสานนะครับเราก็มาเคลือบยูริเทนหน้างานโป๊ะกันหน้างานเลยนะครับตัดมาจากโรงงานแล้วก็มาโป๊ะที่นี่นะครับราวเหล็กนะครับอันนี้เป็นราวเหล็ก ที โอ เอ นะครับดำด้าน บันไดจากที่ตอนนั้นแบบว่าเดินแล้วกลัวตกตอนนี้แบบดีขึ้นเยอะเลยอะดูห้องนี้ที่บอกว่าตอนนั้นที่บอกว่าจะติดอลูมิเนียมสองอันเป็นไงบ้างสวยแล้วก็มันดูโปร่งนะครับเนาะเดี๋ยวเราติดติดผ้าม่านอันนึงนะครับแล้วก็เป็นผ้าม่านอ่อนๆเงี้ยแล้วเวลาฝนตกก็เห็นท้องฟ้าเห็นอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับเป็นห้องเด็กมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่จากที่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำฝ้ายังไม่ได้ทำอะไรเนาะก็แบบดูแบบทุเรศทุเรศเลยนะครับตอนนี้ก็ติดกระจกอลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วยิ่งกระจกบานมันใหญ่นะครับมันยิ่งดูโปร่งนะครับมันมีช่องฟิตตรงนี้ด้วยมีกระจกบานเลื่อนด้วยนะครับกระจกยิ่งบานใหญ่ยิ่งโปร่งยิ่งดูแบบไม่อึดอัดนะครับถ้าเป็นเป็นห้องสี่เหลี่ยมทึบๆมันจะอึดอัดอันนี้ห้องนอนใหญ่ก็สวยงามตามนี้เลยอันนี้เป็นสีครีมข้างบนก็เป็น ที โอ เอ เอ เจ็ดพัน นะครับติดประตูเรียบร้อยแล้วนี่ประตูก็มีกุญแจมีกุญแจทุกบานเลยนะ อันนี้ลูกค้าซื้อประตูซื้อวงกบมาให้แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนประตูเปลี่ยนวงกบให้ประตูเป็น ยู พี วี ซี อันนี้ห้องนอนเล็กห้องที่สองนะครับจะอยู่ระเบียงด้านหน้าก็จะเห็นด้านหน้าบ้านเห็นเพื่อนบ้านแล้วก็มีชานหลังคาที่เราทำเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับนี่ห้องนี้ก็สวยงามเหมือนเดิมเดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูดีกว่า กระจก มีลมเนี่ย ลมเข้าสบายเนี่ยไม่ต้องเปิดแอร์ฝนฝนกำลังจะมาแล้ว ไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำกันนี่นะครับเหลือเก็บงานอีกนิดนึงพวกแบบเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเราก็จะเก็บงานให้ลูกค้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับเป็นรอยแบบเล็กๆนี้ครับเราต้องถูเช็ดออกนะครับ ห้องน้ำนี่เป็นแนวแบบ British British หน่อย นะครับก็สวยงามเหมือนเดิม นะครับ เป็นลายก่ออิฐนะครับข้างในก็เป็นยาแนวสีดำแล้วก็ตรงนี้นะครับเรามี แก้เรื่องน้ำซึมกันนิดหน่อยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะที่ที่เราปูกระเบื้องไปแล้วเนาะแล้วน้ำมันซึมลงไปข้างล่างใช่ป่ะทีเนี้ยเราก็มาเปิดรูตรงนี้นะครับเพื่อหาว่ามันซึมได้ไงปรากฏว่าบ้านเดิมเขาอ่ะเทปูนไว้แค่เนี้ยนะครับเราก็ต้องทำตรงนี้ใหม่แล้วก็เทปูนเบิ้ลไปหล่อหล่อพื้นอีกนะครับตอนนี้ท่อก็หายซึมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือยาแนวอีกนิดนึงก็จบแล้วนะครับห้องน้ำก็สวยงามตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับตรงนี้ก็ลูกค้าซื้อไฟมาให้ติดเป็น chandelier แบบเล็กๆสามอันนะครับแล้วก็ติดให้ลูกค้าไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะครับอันนี้ก็สวยเลยแหละตรงโถงบันไดนะครับไฟมันจะเป็นสีแบบ warm ๆก็เนี่ยตามที่ตามที่เห็นเลยนะครับสีก็เป็นแบบนี้เลยดูอบอุ่นไปเลยในบ้านเข้ากับสีกำแพงมากเลยที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับงานที่เราทำที่เราทำทั้งหมดที่พาลูกค้าดูนะครับอยู่ที่ประมาณสามเดือนนิดๆนะครับที่เราคุยกับลูกค้าดีลกับลูกค้าในสัญญาอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลจากที่พักของเราด้วยนะครับแต่ว่าลูกค้าก็ยอมจ่ายค่าเดินทางให้เราเราก็เลยเออมาทำให้นะครับที่นี่ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่แบบพวกรอยขนแมวอะไรพวกนี้นะครับที่เราต้องไล่เก็บให้ลูกค้าเป็นงาน detail งานรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดอีกนิดนึงก็พร้อมจะส่งมอบพื้นที่คืนให้คุณลูกค้าได้แล้วก็ฝากไว้สำหรับใครที่ชอบงาน renovate อันนี้ลูกค้า renovate ตอนแรกจะให้เช่านะครับแต่ว่าไปไปมาๆผมดูว่าน่าจะขายต่อได้เลยแหละเพราะว่ามันสวยนะครับแล้วมันอยู่ตรงคลองสามใกล้อะไรหลายๆอย่างตรงนี้เป็น community นะครับก็สามารถขายได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าที่ตรงนี้หาเริ่มยากแล้วนะครับก็ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจงาน renovate บ้านงานต่อเติมบ้านหรือว่างานสร้างบ้านนะครับ Yongbuilding เรารับทั้งหมดเลยนะครับครบวงจรตั้งแต่น้ำประปาไฟฟ้ากดเข็มลากฐานจนถึงหลังคาจนถึงสวยงามแบบนี้เลยนะครับพร้อมส่งมอบได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องปวดหัวหาหลายทีมหลายช่างนะครับเราทีมเดียวจบเลยนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับลูกค้ามาหาเราเบ็ดเสร็จในทีมเดียวเลยนะครับเรื่องการต่องานการเก็บงานการรับผิดชอบงานก็จะดีกว่าที่ลูกค้าไปหาช่างเป็นชิ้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 นมาตัดแปะกันอะไรเงี้ยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับใครมีคำถามกดคอมเมนต์ไว้นะครับอยากให้ผมถ่ายอะไรอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวจะคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจก็จะเอามาทำคลิปให้ทุกคนนะครับประมาณนี้เดี๋ยวถ่าย insert ความสวยงามให้ดูอีกทีนึงขอบคุณครับ